Do you really believe that the inheritance traditions are right? My blade is ready.
วันนี้ลุงจะมาพูดถึงตัว patch Zenless Zone Zero เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ที่แม่งยังกับมา สองจุดศูนย์ จนคนเขาแซวกันหมดแล้วว่า หนึ่งจุดสี่ นี้คือ patch Open ที่แท้จริง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสาม มันคือ Open Beta ยังไม่เปิดจริง คือเขาปรับเยอะขนาดนั้นแหละ ส่วนชื่อ patch ก็คือคลื่นดาราโหมกระหน่ำแล้วก็ตัวละครอย่าง Miyabi ที่มาพร้อมกับ mechanic ใหม่เป็นน้ำแข็งกัดส่วนท่าก็มันคงเป็นน้ำแข็งแหละครับจากที่ดู แล้วก็ตู้ที่เข้าพร้อมกันเลยสองตู้ทีเดียวทั้ง Miyabi แล้วก็ Harumasa W Engine ก็ด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็มี disc ใหม่เข้ามาให้เราอีก แล้วก็มีเรื่องระบบทีวีที่ถูกเปลี่ยนไปให้กลายเป็นเข้าไปเล่นมินิเกมในเกมแทน และที่ peak มากๆที่ใช้คำว่าคนทำ Content อย่างผมแต่จะกัดลิ้นตายกันไปหมดแล้ว ก็คือการใช้ท่าไม้ตายที่แยกกันทั้งหมดกับทุกตัวละคร โดยเขามีการบอกเอาไว้ด้วยว่าตัวละครไหนยืนในสนามก็จะสามารถเก็บค่าเดซิเบลได้เยอะ ส่วนตัวที่ไม่ได้ยืมก็เก็บได้นะครับ แต่ว่าจะได้น้อยกว่านั่นเอง พวกท่าไม้ตายอย่างตัว stun หรือว่าท่าไม้ตายอย่างตัวที่สามารถแจกพลังงานให้เพื่อนได้ เช่นลีนาก็นี่แบบนี้ภาษีดูดีขึ้นเยอะที่จะจ่ายท่าไม้ตายเลย เพราะว่าหนึ่งมันฟรีอยู่แล้วนะ มัน gen ได้ตลอดเวลาแล้วก็สองมันให้พลังงานเพื่อนได้นะ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ได้เจาะลึกอะไรให้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า Official บอกมาแค่นี้ไว้เดี๋ยวตอนผมทำคลิปผมแยกทำเรื่องนี้ให้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็มีตัว Hollow ใหม่ที่ชื่อว่า Hollow Zero เงาที่สาบสูญด้วย บอกเลยว่ามันมากครับ จากที่เขาเปิดให้ดูมาเนี่ย เราสามารถอัปเกรด skill ของตัวละครให้เปลี่ยนรูปแบบได้อาทิเช่น อย่างกรณีของยานางิที่กด skill นี่จะเป็นฟ้าผ่าลงมารัวๆแบบนี้เห็นใช่ไหมแล้วก็ของน้องเอเลนที่กด skill แล้วจะเป็นเกสกาเทโชพุ่งออกไปหนึ่งทีอย่าแซวผมเรื่องเบียวพอดีผมชอบดูบีซึ่งดูน่าเล่นขึ้นเยอะมากๆสำหรับคนอย่างผม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์ Comment กันไว้ได้สำหรับเรื่องนี้นะครับไฮไลท์เด่นๆก็จะมีเรื่องของการที่แจก Harumasa ฟรีทุกคนเพียงแค่เข้ากิจกรรม Pre-Register ให้เรียบร้อยลิงก์ที่ description เหมือนเดิมนะครับแถมรอบนี้ตัวเกมก็ใจดีสำหรับคนที่จะกลับมาเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งจะเริ่มมาเล่น ก็จะมีการแจกของให้อัพเลเวลตัวละครได้ถึง สี่สิบ เลยฟรีทันที ส่วนในแจก สิบ roll ก็ยังคงแจกเหมือนเดิมนะครับทั้ง สิบ roll ตั๋วกาชา limited แล้วก็ สิบ roll บูปองที่เอาไว้สุ่มบางบู้ตู้ที่จะมาใหม่ก็จะมี สอง ตู้ซึ่งจะมาพร้อมกันเลยทั้งตู้ Miyabi และก็มุรามาสะนะครับส่วน W Engine ก็มาพร้อมกันเลยนะ ประจำตัวของทั้งสองคนหมายความว่ารอบนี้ตู้กาชาไม่มีแบ่งสอง phase แล้วมาทีเดียวพร้อมกัน สอง ตู้เลย ส่วนตัวบางบู้ใหม่ที่มา สอง ตัวนะครับ ตัวที่ผมชอบก็คือ Agent Griever ครับ เพราะว่าพี่แกจะมีท่าพิเศษครับ ที่เป็นการถีบประตูออกมา feel ประมาณมีมที่คุณเห็นกันประจำก็คือ เอฟ บี ไอ Open Up แล้วก็ทำ damage ใส่มอนครับ แต่ตัวนี้มันเป็นบางบู้จาก Section หก นะครับ แล้วก็เป็นระดับ S ฉะนั้นคุณต้องสุ่มกาชาเอาเท่านั้นนะ ตัวนี้ผมอาจจะลองเช็คหน่อยเพราะว่ามันดูมีมดีชอบ ส่วนตัวจะเป็น Brawler Boo ไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เราสามารถได้ฟรีได้เลยจากการเล่น gameplay Hollow ที่เปิดใหม่ขึ้นมา ส่วนลักษณะการใช้งานนะครับก็จะมีการโจมตีที่ค่อนข้างจะเท่นิดนึงนะครับ มีการบินไปเหมือนแอลแมนแล้วก็ตุ้มลงมาใส่มอน แล้วก็มีการอยากจะลองเป็นพี่ไรเตอร์ต่อยเตะมอนแล้วก็โชริวเคนไปอีกหนึ่งทีหลักๆท่ามันประมาณนี้แหละแต่ว่ามันน่ารักดีสำหรับตัวละครตัวแรกก็คือ Miyabi เป็นธาตุเยือกแข็งประเภทธาตุผิดปกติ ตามเนื้อเรื่องเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นหัวหน้า Hollow Special Operation Section หก ซึ่งเขาก็บอกเอาไว้แล้วเนาะว่าเป็นนักรบที่เก่งมากๆ ที่ได้ชื่อว่าเป็น Void Hunter เลยส่วนเนื้อเรื่องเขาจะมีบอกประวัติส่วนตัวตัวละครค่อนข้างเยอะค่อยไปเล่นกันเองแล้วกันนะ ตัว gameplay ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสายสถานะผิดปกติที่แท้ true เลยหลักๆการทำงานเดี๋ยวผมจะแบ่งให้เป็นฟังก์ชันแบบนี้แล้วกันเนาะการตีปกติคุณจะทำได้ สอง รูปแบบ แบบที่ หนึ่ง คือตีปกติธรรมดา แบบในจอที่คุณเห็นนั่นแหละครับส่วนแบบที่ สอง คือทำการกดชาร์จตีในการคลิกซ้ายค้าง จะมีการกิน stack ที่มุมซ้ายบน ซึ่งเป็นลูกกลมๆเนาะกดทีเดียวสามารถกินจนหมดได้เลยทันที ง่ายๆแค่นั้นเลย ซึ่งตรงนี้ดูแล้วเหมือนจะแรงแล้วก็ไปสถานะผิดปกติ ส่วนวิธีการได้ลูกนี้ก็จะมี สอง วิธี วิธีแรกก็คือการทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติ จากตัว Miyabi เอง หรือทำให้เกิด disorder ซึ่งใน footage official เราเห็นแล้วว่า disorder เทียมที่เกิดจาก skill ของยานางิสามารถให้ stack ได้นั่นเอง ติดสถานะได้หนึ่ง stack ส่วนถ้าติด disorder จะแท้จะเทียมได้สอง stack นะ แล้วก็ตัวท่าไม่ตายก็ได้เช่นเดียวกันจากที่ดูเห็นว่าได้สาม stack นะสำหรับท่าไม่ตาย อีกวิธีหนึ่งก็คืออยู่ที่หัวข้อ skill แล้วครับ ตัว skill เนี่ยมันจะสามารถจ่ายได้ สอง ขั้น ขั้นที่ หนึ่ง ก็จะทำแบบที่คุณเห็นในจอเลย แล้วก็ขั้นที่ สอง ก็จะทำการกินพลังงานแล้วก็จ่ายซ้ำซึ่งจากที่ดูแล้วควรจะจ่ายให้ได้ถึง สอง ครั้งนะ แต่ส่วน max พลังงานเนี่ยสามารถกดได้ สาม ครั้งติดกัน แต่ว่าใน combo มันกดแค่ สอง ทีนะ ซึ่งการกด หนึ่ง ครั้งก็จะให้ตัว stack ของคุณ สอง ลูกด้วย ถ้าคุณกดแล้วมันไปติดสถานะเพิ่มเติม เช่นไปติดสถานะ Frostbite ก็ได้อีกหนึ่ง stack เพิ่ม หรือว่าไปติด Disorder ก็ได้อีกสอง stack เพิ่มด้วยนะ แล้วก็จะมี dis อันใหม่อันนี้ที่เหมือนกับ spoil มาว่า Miyabi น่าจะเป็นสายทำควบคุม Anomaly บวกกับทำค่า Critical เพราะว่ามันมีเรื่องของ Critical Damage ด้วยเมื่อควบคุม Anomaly ถึงจุดก็ตามที่คุณเห็นที่ในผลของเซตนั่นแหละครับ ก็เหมือน Official spoil spoil มาแหละว่าทำ cri กับทำควบคุม Anomaly หรือเปล่านะแล้วตอนนี้เรารู้กันแค่นี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเขาแจกฟรีมาให้เลยเรียบร้อยแน่ๆเขาแค่ไปลงทะเบียน pre-register กันไว้ให้เรียบร้อยซึ่งผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับ ก็คือ Harumasa Harumasa จะเป็นธาตุไฟฟ้าประเภทโจมตีรุนแรงก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Hollow Special Operation Section หกนี่แหละเพียงแต่ว่าตัวละครตัวนี้เขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องค่อนข้างจะ peak แล้วก็ตึงแล้วก็ลักษณะแอบดูจะ dark หน่อยด้วยครับแล้วก็เขาพูดถึงจุดสนใจไว้ สอง จุดก็คือทั้งผ้าคาดหัวและ choker ที่คอว่าอาจจะปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นได้หมายถึงในเรื่องของสุขภาพน้องเพราะเหมือนดูแล้วน้องจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่ที่ดูจากใน footage official ที่กดตีมอนแล้วน่าจะแข็งแรงมากหิวแล้วกันส่วนลักษณะนิสัยก็เป็นคนที่รักอิสระครับซึ่งมันก็จะมาคู่กับการอู้งานเป็นชีวิตจิตใจ ตัว gameplay เนี่ยหลักๆก็จะมีอาวุธใช้อยู่ทั้ง สอง รูปแบบนะครับก็คือธนูแล้วก็ดาบครับโดยเวลาเรากดใช้งาน skill นะครับเราจะมีการกระโดดขึ้นไปแล้วก็ยิงธนูใส่ศัตรูกลางอากาศแล้วก็ทำ damage เป็นไฟฟ้า ซึ่งถ้าเราใช้แบบที่เสียพลังงานนั่นคือ skill พิเศษ อี เอ็กซ์ เนี่ยหรือว่า skill ต่อเนื่องแล้วก็ skill อื่นๆมันจะมีการทำ mechanic ที่เรียกว่า Electro Quiver ขึ้นมาครับก็คือเมื่อเรามีพลังงานพอเราจะสามารถใช้ skill พิเศษได้ถูกไหมแล้วก็จะมีการเฟี้ยงมีดบินเข้าไปใส่มอนแล้วก็ยิงธนูที่ได้รับการเสริมพลังไปข้างหน้าครับแล้วก็จะมีการสร้างไอตัว mechanic Electro Quiver ขึ้นมา แล้วก็ไอตอนใช้ท่านี้อยู่มัน iframe นะคุณมันจะเป็นอมตะอยู่ไม่โดนอะไรครับส่วน Electro Quiver ที่มันอยู่ในสนามเนี่ยถ้าเรากดปุ่ม skill พิเศษอีกหนึ่งครั้งหรือว่ากดโจมตีปกติค้างจะมีการเปิดใช้งานตัว mechanic อันนี้เพื่อทำการตบตีมอน แล้วก็ทำสัญลักษณ์ X Mark ใส่มอนด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูติด X Mark ตัว Harumasa จะเข้าสู่สถานะ Awaken ซึ่งสถานะนี้ทำให้ Harumasa เหมือนแปลงร่าง แล้วก็จะสามารถใช้ท่าพุ่งโจมตี พุ่งเข้าหามอนได้ก็คือพูดง่ายๆไม่เสียเวลาวิ่งฮะกดแล้วปุ๊บก็ไปเลย ส่วนถ้าเกิดว่าในกรณีที่มี mechanic Electro Quiver อยู่ในสนาม แล้วก็มีมอนเยอะมากๆเนี่ยเราก็ต้องทำการเลือกศัตรูที่เราต้องการทำสัญลักษณ์นะครับโดยการกดปุ่มโจมตีปกติค้างแค่นี้จบเลยหลังจากนั้นคุณไม่ต้องกังวลแล้วมันจะตีถูกตัวแน่ๆครับไม่ต้องห่วงตัวนี้เดี๋ยวทำคลิปให้เหมือนกันเผื่อคนงงเรื่องของการเปลี่ยนเป้าเนาะแล้วก็จะมี mechanic พิเศษก็คือถ้าเราให้เพื่อนทำให้มอนมันล้มก่อนตัว Harumasa ก็จะมีการยิงท่าใส่มอน ซึ่งท่านี้จะทำให้ติด Electro Prison สองชั้น แล้วก็ให้ X Mark ใส่ศัตรูด้วยครับแล้วก็จะเข้าไปทำระเบิดใส่มอนตุ้มแบบที่คุณเห็นในจอเลย ส่วนพอใช้ ultimate ก็เท่อย่างที่คุณเห็นแค่นั้นแหละครับถ้าตัวละครทั้งสองตัวที่พูดไปเนี่ยเดี๋ยวผมมีทำคลิปให้แน่ๆรอก่อนนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ออกพร้อมกันนะคิดว่าไม่น่าจะทำทันเล่นออกมาพร้อมกันสองตัว แต่ว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็แล้วกันนะ ผมว่า Miyabi มันแน่ๆมึงใครที่เปิดยานางิไว้นี่ผมว่าภาพดูดีมาก ส่วนตัว quest ใหม่ที่เข้ามานะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนไคลแม็กซ์ของ Zenless Zone Zero ใน patch นี้ก็คือเนื้อเรื่องบทที่ ห้า ชื่อว่าคลื่นดาราโหมกระหน่ำตามชื่อ patch นั่นแหละแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องส่วนพิเศษที่จะมีของ Harumasa ที่โผล่เพิ่มขึ้นมาที่เป็นเนื้อเรื่องของตัวละคร Harumasa นะส่วนตัว map ใหม่ก็จะมีเปิดขึ้นมานะครับก็คือตัว Port Elpis แล้วก็ Reverb Arena จะเป็นพื้นที่ใหม่ที่จะมีภูมิทัศน์วัฒนธรรมแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองตามที่เขาบอกไว้แล้วก็จะมีการเพิ่มการท้าทายเซตใหม่ของมิวมิวเข้ามาด้วยส่วนมอนใหม่เนี่ยก็จะอยู่ในด่านไล่ล่าสิ่งเลวร้ายแล้วก็ห้องท้าทายมืออาชีพนะและดิสใหม่ที่โคตร peak ครับอย่างอันแรกเนี่ยการทำงานก็คือจะบวก Critical Damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ที่หน้าตามันเหมือนเซตของ Miyabi โคตรๆส่วนบวกของ สี่ ชิ้นนะครับถ้าเรามีค่าควบคุม Anomaly ควบคุม Anomaly นะครับใน stream ผมเมากาวนิดหน่อยผมเข้าใจเป็นความชำนาญ Anomaly นะครับซึ่งจริงๆเป็นควบคุมนะถึง หนึ่งร้อยสิบห้า หน่วย คนที่ใส่เซตนี้ก็ได้ Critical Damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครก็ได้ในตี้ทำให้ติดสถานะ freeze หรือว่าทำให้ติด Shatter ก็คือน้ำแข็งแตกขึ้นมาเนี่ยตัวคนใส่จะได้ crit rate เพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยโดยผลตรงนี้จะคงอยู่แค่ สิบห้า วินาทีหมายความว่าคุณได้ Critical Damage เลย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แน่ๆส่วน crit rate สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องให้ติด freeze หรือว่าโดนทำให้ติด Shatter ก็คือน้ำแข็งแตกก่อนนะซึ่งจากที่ดูการที่มอนติดน้ำแข็งกัดก็สามารถติด Shatter ได้นะครับผมมองว่ายังไงเซตนี้ใช้งานได้แบบไม่ปวดหัวแหละส่วนเซตใหม่อีกเซตหนึ่งก็คือใส่และบวก เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์และการทำงานขั้นต่อไปผมจะอธิบายเพื่อให้ไม่งงเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสลับตัวละครอะไรเข้ามาผ่านการใช้ support จ่าย skill เข้ามาเนี่ยเราจะเรียกว่า Quick Assist ครับไอ้ Quick Assist นี้จะทำให้เราได้ stack มาหนึ่ง stack โดยแต่ละ stack จะให้โบนัสความเสียหายทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ สาม stack เท่ากับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับแต่เรื่องการเอา buff ไปใช้งานเนี่ยจะได้เฉพาะแค่คนที่ถูกสลับตัวออกมาแล้วยืนในสนามณตอนนั้นโดยผ่านการใช้วิธี Quick Assist เข้ามาเท่านั้นนะหมายความว่าไม่ได้ได้ทุกคนในปาร์ตี้แต่คนที่ Quick Assist เข้ามาเอา buff ตรงนี้มาใช้ได้นั่นเองก็คือคุณไม่ได้ใส่เซตนี้เป็นเซตที่ตัวหลักนะคุณใส่เซตนี้เป็นเซต support โอเคและส่วนของอัปเดตใหญ่ Hollow Zero นะครับก็จะมีตัว Shadow Lost ก็คือเงาที่สาบสูญเป็นคำขอสำรวจ Hollow ครั้งใหม่ที่พอเล่นจบแล้วเราจะได้ตัว Brawler บูฟรีโดยหลักแล้วเข้ามาเขาจะให้เราเลือกระดับความยากแล้วก็กลยุทธ์ครับทำให้เราสามารถเข้าไป สู้แล้วก็มี gameplay ใหม่ๆที่เราสามารถ build skill ที่แม่งแตกต่างกันได้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้กรณีของเอเลนเนี่ยจะเห็นว่าปกติกด skill มันจะเป็นการปาดธรรมดาเขาที่จะมีเกสกะเทนโชพุ่งออกไปด้วยหรือว่าของยานางิที่เวลากด skill แล้วเดิมทีเนี่ยจะทุ่มลงมาเลยจะมีสายฟ้าฟาดลงมาก่อนแล้วค่อยทุ่มลงมาโดยที่ content ตรงนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเอ้ยคุณยังปั้นตัวละครไม่เสร็จเพราะว่าถ้าคุณมีตัวละครแล้วเดี๋ยวมันจะมีการอัพตัวละคร disc แล้วก็ W Engine ให้คุณเองแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นอะไรที่ดีที่สุดนะแค่อัพไว้ให้คุณสามารถใช้งานได้เท่ากับว่ามีตัวเยอะยังปั้นไม่เสร็จเอามาเล่นได้อยู่ดีส่วนเรื่องการรับรางวัลเนี่ยขอแค่เล่นผ่านระดับที่มันยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอคุณผ่านจุดที่มันเลยจุดเก่าไปแล้วเนี่ยก็ได้ของรางวัลมากขึ้นเองทันทีแล้วบอกเลยนะว่าในนี้แม่งมี gameplay ใหม่เยอะมากมีขนาด skill ใหม่บางบู้อย่างชาร์กบู้ก็มีชาร์จพลังเป็นน้ำแข็งแบบที่เห็นเนี่ยคือบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายทั้ง effect passive ต่างๆเพียบอันนี้ยังบอกไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างเพราะเขาไม่ได้บอกมาเยอะขนาดนั้นแต่พูดง่ายๆคือเป็นอะไรที่น่าเล่นแล้วมี gameplay ใหม่เยอะโคตรๆแน่ๆต่อไปเป็นศึกวิกฤตครับไอ้ตรงนี้มันจะเป็นระบบฝึกฝนพิเศษจะเกี่ยวกับพวกมอนที่มีความเสี่ยงสูงที่ เอช ไอ เอ และกองกำลัง Scott Outpost ร่วมกันสร้างขึ้นมาอันนี้มันโคลานกับ Hollow เมื่อกี้นี้นะโดยแต่ละรอบมันจะมีมอนให้เราไปตบตีด้วยอยู่ทั้งหมดสามตัวให้เราตีจุดที่น่าสนใจก็คือการต่อสู้เนี่ยจะจำลองสภาพแวดล้อมพิเศษที่มันมีการตื่นตัวของอีเทอร์ระดับสูงแล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์พิเศษด้วยแต่ที่มัน peak คือคุณไม่สามารถใช้ agent และบังบูซ้ำได้นะครับดังนั้นต้องวางแผนกันดีๆโดยแต่ละรอบเนี่ยจะมีระยะเวลาสามอาทิตย์แล้วก็จะมีการอัปเดตชิยู Critical Node ก็คือสีแดงด้วยเท่ากับว่าอนาคตมันจะสลับกันสองอย่างก็คือตัวศึกวิกฤตแล้วก็ตัว Critical Node ของชิยูก็คือชิยูแดงนั่นแหละหมายความว่าคุณจะมีตัว content ใหม่ให้เล่นทุกๆอาทิตย์แล้วสลับกันระหว่างชิยู Critical Node แล้วก็ศึกวิกฤตส่วนตัวอีเวนท์ที่เข้ามาในรอบนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยที่เป็นอีเวนต์หลักสำคัญนั่นคือตัวเฟทอนครับจะเป็นผู้สนับสนุนจากภายนอกที่เข้ามาช่วยเหลือ Section หก ในการปฏิบัติการที่จะต้องไปกำจัดภัยพิบัติใน Hollow แห่งใหม่ที่บอกว่าเป็นอีเวนต์หลักเพราะว่ามันแจก W Engine สี่ดาวก็คืออันนี้ครับแล้วก็จะมีบังบูตัวน้อยปะทะอีเทเรียลก็จะเป็นกิจกรรมวางป้อมก็ให้เราวางป้อมบังบูแล้วก็ไปตีกับมอนนั่นแหละจะลักษณะคล้ายๆกับเกม Arknights เห็นเขาพูดกันใน stream มานะแต่ว่าผมไม่เคยเล่นนะแล้วจะมีกิจกรรมย้อนดูการต่อสู้เอาไว้ต่อจิ๊กซอว์มีนักออกแบบผู้ร่วมมือที่จะเป็นพวกด่านต่อสู้ วี อาร์ เพื่อเอาไว้รวบรวมข้อมูลการต่อสู้ใน Hollow บางส่วนก็เป็นกิจกรรมตีมอนแล้วคุณได้ของนั่นแหละแล้วก็สุดท้ายคือเพิ่ม drop จำกัดเวลาก็คือคูณสองห้องจำลองการต่อสู้แล้วก็ Drive Disc คูณสองครับทีนี้มาคุยถึงเรื่องของระบบใหม่ที่มีการอัปเดตคำขอหลักกันบ้างนะครับจากที่เราทำการส่ง feedback กันไปอย่างแรกก็คือปรับปรุงคำขอหลักตั้งแต่บทนำจนถึงบทที่สามครับเปลี่ยนจากการสำรวจผ่าน Array ที่หน้าจอหรือที่เราเรียกว่าเดินช่องกระดานนั่นแหละให้เป็นเล่นแบบด่านแล้วก็จะได้ตัว Internet อี เอ็กซ์ พี ที่เร็วขึ้นด้วยทำให้คุณไปได้เร็วขึ้นไม่ติดครับและพอคุณเล่นจบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นเนื้อหาการสำรวจผ่าน Array หน้าจอได้ด้วยนะเหมือนเดิมเลยมีการปรับปรุงเงื่อนไขในการเลื่อนขั้น Internet ครับทำให้เราไม่ต้องรวบรวมข้อมูลการสังเกตการณ์แล้วก็เลเวลการปลดล็อกตอนหลักบางส่วนทำให้มันปลดล็อกได้ง่ายขึ้นครับและพวกความลับ agent แล้วก็ฟังก์ชันระบบต่างๆก็ถูกปรับลดลงด้วยนะคุณภาพชีวิตฟุดๆแล้วก็จะมีบันทึกการเดินทางของ Proxy ที่เราสามารถไป ตรวจสอบเงื่อนไขในการปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆแล้วก็เนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องได้และพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถมารับของรางวัลเพิ่มเติมได้ที่หน้านี้ด้วยนะแล้วก็อัปเดตร้านกาแฟก็จะมีตัวเมนูกาแฟประจำวันพิเศษเนี่ยจะถูกเป็นเมนูกาแฟถาวรซึ่งจะสามารถให้พลังงานหกสิบแต้มแล้วก็ทำให้ buff ต่างๆเนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งเลือกกาแฟแล้วครับมึงฟาร์มอะไรอ่ะหนึ่งครั้งเอาไปเลยคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในห้องจำลองการต่อสู้หนึ่งครั้งนะครั้งเดียวนะกินแล้วไปฟาร์มเลยก็คือทำงานเลยแล้วก็จบหายไปเลยนะแล้วก็เรื่องของการ drop ของครับก็มีการปรับปรุงให้สามารถมองเห็นได้ง่ายขึ้นและกันจากที่เห็นก็คือมันจะเรียงลำดับสีมาให้แล้วต่อไปจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายจากระบบเดซิเบลที่ปรับมาใหม่ให้ทุกตัวสามารถใช้ท่าไม้ตายได้เนาะเอาหลักๆที่คุณต้องเข้าใจก็คือเดิมเนี่ยค่าท่าไม้ตายมันคิดรวมกันทุกตัวแล้วจ่ายได้ทีเดียวใช่ไหมตอนนี้ใช้แยกกันของใครของมันเลยสะสมของใครของมันเช่นเดียวกันเลยทำให้กดได้ทุกตัวโดยเขามีการบอกเอาไว้เพิ่มเติมเพียงแค่ว่าคนที่ในสนามจะได้ค่าเดซิเบลเยอะคนที่ไม่ได้ยืนก็ได้แต่ว่าได้น้อยครับเปอร์เซ็นต์เป็นเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะแล้วจะมีระบบแผนฝึกพิเศษที่เอาไว้ตั้งค่าแผนพัฒนาให้เราสามารถดูความคืบหน้าในการพัฒนาต่างๆได้จะได้ไปอัพตัวได้แบบไม่ปวดหัวเหมือนเขาจับมือคุณวางในการอัพนั่นแหละว่าเอ้ยอันนี้ต้องไปอัพตรงนี้นะอันนี้ต้องไปอัพตรงนี้นะจะได้ไม่งงหลงทางมีฟังก์ชันประเมินความพร้อมให้เราสามารถเห็นภาพรวมลำดับความสำคัญในการพัฒนาได้มีการสับเปลี่ยน agent ภายในเมืองซึ่งตอนนี้สามารถเปลี่ยนทุกตัวได้แล้วนะก่อนหน้านี้ยังเปลี่ยนทุกตัวไม่ได้ตอนนี้เปลี่ยนได้ครบแบบทุกตัวแล้วและใช่ครับมันก็มาคู่กันกับร่วมทางกับเพื่อนรักผมขอเรียกระบบเดทคือคุณต้องอัพความสัมพันธ์ตัวละคร agent ให้ถึงเลเวลสองก่อนแล้วคุณชวนเพื่อนมาเที่ยวเล่นด้วยกันได้ครับมีถึงขนาดชวนไปนั่งเล่นเกม arcade ด้วยกันไปยืนจี Miyabi อยู่หน้าโรงหนังก็มีเอาเป็นว่ามันคือระบบออกเดท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนั้นแล้วก็มีระบบกวาดล้างเร่งด่วนที่ผมพูดไปแล้วที่หัวข้อที่แล้วเนาะซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็ขอแค่เราผ่านด่านที่สี่เป็นต้นไปในระดับ rank S หนึ่ง สอง สาม ก็จะเคลียร์เองอัตโนมัติทันทีการปรับปรุงความเชื่อใจของ agent ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปที่หน้าแชทแล้วก็ดูที่โปรไฟล์เพื่อดูความเชื่อใจในระดับปัจจุบันได้เลยนะและเราก็สามารถกดไปที่แชทนัดหมายได้ทันทีจากหน้าโปรไฟล์แล้วด้วยพอความเชื่อใจถึงระดับเนี่ยก็จะสามารถข้ามหน้าจอที่เกี่ยวข้องไปยังหน้าจออินเทอร์เน็ตได้โดยตรงแบบไม่ปวดหัวเลยแล้วก็จะมีเรื่องปรับปรุงการแสดงเงื่อนไขปลดล็อกกิจกรรมอีกที่แต่เดิมเนี่ยมันจะต้องใช้เลเวลเยอะตอนนี้ก็ปรับให้มันง่ายขึ้นแล้วก็สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วก็จะพาเราไปดูได้ด้วยแบบรวดเร็วก็คือจะไม่หลงทางนั่นแหละไม่รู้ว่ากดฟังก์ชันไหนแล้วไปทางไหนไหนจะมีเรื่องเปิดฟังก์ชันปลดล็อกล่วงหน้าที่ทำให้เราสามารถเห็นเนื้อหากิจกรรมใหม่ได้รวดเร็วผ่านหน้าต่างกิจกรรมด้วยมีการบันทึกความคืบหน้าร้าน Mystery Brigade ด้วยก็คือไอ้ร้านค้าในแต่ละรอบของมินิเกมนี้เนี่ยจะมีเพิ่มจุด save อัตโนมัติเพราะว่ามี feedback ว่ามันยากค่อนข้างเยอะครับทำให้เราสามารถเล่นเกมต่อได้จากตำแหน่งร้านค้าที่กดออกเกมไปล่าสุดได้นั่นเองเพราะว่าเกมมันยากเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะแล้วก็มีเพิ่มฟังก์ชันการจัดการวิดีโอลงบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ทำให้สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ที่หน้าการตั้งค่าเลยซึ่งมันถูกออกแบบออกมาเพื่อให้คนที่เมมเต็มครับใช่ครับคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเก็บอันไหนไว้คุณจะลบอันไหนออกถ้าคุณลบไปแล้วไม่ต้องห่วงคุณดาวน์โหลดมันกลับมาใหม่ได้ครับเพื่อประหยัดพื้นที่ของคุณให้มันมากขึ้นถือว่ามาเร็วมากนะยังไม่ถึง patch เลขสองแม่งมาแล้วและสุดท้ายก็คือกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าที่จะมีการแจกตัวละครฟรีก็ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นในจอตอนนี้สแกนได้เลยครับสำหรับคนที่สแกนเนาะคุณจะได้ตัว Polychrome ก็คือเพชรในเกมนั่นแหละหนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งกาชา roll ครับแล้วก็มีการแจก Harumasa ด้วยหนึ่งตัวฟรีๆซึ่งแจกเลยเนี่ยเซิร์ฟเปิดเลยนะหมายถึงตอน หนึ่งจุดสี่ นะแล้วก็แจกของเพื่ออัพเลเวลตัวละครตั้งแต่ สี่สิบ จนถึง ห้าสิบ ไปเลยด้วยนะแล้วก็จะมีเรื่องกิจกรรมเชิญเพื่อนๆมาเข้าร่วมกิจกรรม Pre-Register ตรงนี้กันเพื่อรับสิทธิ์ของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นรุ่นรับ พี เอส ไฟว์ figure ของน้องนิโคเซตบล็อกตัวต่อฉากซีรีส์ Six Street แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยคุณไปดูเอาก็แล้วกันก็จบเรียบร้อยครับต้องบอกเลยว่า patch นี้แม่งอัพโคตรเยอะจนผมสงสัยว่า dev มึงนอนกันบ้างไหมนี่พอดูแล้วปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นตลอดเวลาแจ้ง feedback อะไรไปก็ทำให้หมดถือว่าพัฒนาแล้วก็ปรับคุณภาพชีวิตได้เร็วมากๆยังไม่ถึง สองจุดศูนย์ ก็มาลืมล่ำขนาดนี้จนกำลังคิดว่า สองจุดศูนย์ คือมึงจะเอาอะไรมาอัพวะเนี่ยอัพเยอะขนาดนี้แหละคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ patch อัปเดตนี้กันแน่ๆเพราะว่ามีการอัปเดตหลายเรื่องมากๆครับสุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายกลับมาสมัครเมมกันด้วยนะ